ผมต้องการความสุขแสนธรรมดา อยากหัวเราะกับเพื่อนๆ อยากตกหลุมรักใครสักคน ผมอยากจะลิ้มรสชีวิตแสนธรรมดาที่เป็นความสุขแบบนั้น สักครั้งก็ยังดี วันจันทร์ผมโดนฟาดด้วยหนังสือ วันอังคารผมโดนสาดน้ำเข้ามาตอนอยู่ในห้องน้ำ วันพุธผมโดนบังคับให้แก้ผ้าและถ่ายภาพเปลือย ใช่ในวันนี้ และวันพฤหัสฆ่าตัวตาย ผมตายได้อย่างแน่นอน ด้วยความสูงระดับนี้ ถ้าฉันตกลงไปในพุ่มไม้ ฉันอาจจะไม่ตาย พื้น ถ้าตกลงไปถึงพื้นก็น่าจะไม่เป็นไรหรอก
เอาเด้มีคนอยู่ด้วยละ
ยังมีนักเรียนคนอื่นอยู่อีกด้วยเหรอ ฉันควรทำยังไงดี เธอจะไปเรียกคนอื่นมาเหรอ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ
ดูเจ้านี่สิ
หา
อีกาไง มันตายแล้ว นายอยากตายเหรอ ถ้าอย่างนั้นชีวิตของนายฉันขอได้ไหม ถ้านายมีชีวิตอยู่ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน
ฮะ
ก็เพราะมันน่าเสียดายนี่นา
แล้วยังไงล่ะ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยนี่ เรื่องที่เธอพูดมันก็แค่ความเห็นแก่ตัวของเธอเอง เธอคิดจะหลอกฉันหรือไงกัน
ไม่เอาน่าฉันก็แค่ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับนายอย่างดี
ใช้ชีวิตกับฉัน
ใช่แล้ว
ยังไงเหรอ
ยกตัวอย่างเช่น นายเห็นอีกาตัวนี้แล้วคิดยังไงเหรอ มันน่ารักไหม นายคิดอะไรอยู่ในใจล่ะ
นั่นมัน
นั่นสินะ เพราะมันตายไปแล้ว หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันก็แค่เป็นเพียงขยะส่งกลิ่นเหม็นเน่าสกปรกแค่นั้นเอง
ขยะ อุ๊หวาสกปรกชะมัด หมอนี่แม่งทำกูหงุดหงิดว่ะ มึงรีบไปตายสักทีเถอะ ยังไงอีกาตัวนั้นก็ดีกว่าฉัน ถึงมันจะตายไปและเป็นขยะยังไง ฉันที่มีชีวิตอยู่ก็เหมือนเป็นขยะอยู่ดี
นั่นคือเหตุผลที่นายอยากตายเหรอ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะ ถึงอย่างนั้นเธอต้องการอะไรกันแน่
ฉันไม่ได้อยากรบกวนนายซะหน่อย
เฮ้
ก็จริงที่ฉันยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนายเลย แต่ตอนนี้ฉันรู้แค่ว่านายไม่มีความสุข นายน่ะ อยากใช้ชีวิตอย่างขยะไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก็เพราะว่าฉันเอง ก็อยากมีเพื่อนและใช้ชีวิตแบบปกติบ้าง อยากหัวเราะกันในเรื่องไร้สาระ และมีแฟนเรื่องนั้นคงเป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน ฉันก็อยากมีชีวิตวัยรุ่นแบบนั้นบ้าง
งั้นเหรอ งั้น ชีวิตวัยรุ่นแบบนั้นฉันจะมอบให้นายเอง
เออ อะฮะ
อ้าวฮึบ นายอยากสนุกกับชีวิตในช่วงวัยรุ่นสินะ ฝากชีวิตของนายไว้กับฉันสิ แล้วฉันจะมอบความสุขนั้นให้นายเอง และเป็นแฟนก็ด้วย นายก็อยากทำมันใช่ไหม ฉันไม่ว่าหรอกนะถ้านายอยากจะสัมผัสมัน ถ้านายมาเป็นตุ๊กตาของฉัน ไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ชอบเลย งั้น ถ้าเราสองคนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ นายต้องมาเป็นตุ๊กตาของฉันนะ
อะแย่แล้วล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย แบบนี้ตายแน่ <laughs> แม่งอาเจียนออกมาว่ะ แหวะเอาจริงดิ โคตรสกปรกเลยว่ะ มึงทำความสะอาดด้วยสิวะ ใช้ปากของมึงนั่นแหละ ไอ้ขยะมองทางนี้หน่อย ทำไมเรื่องแบบนี้ อยากให้ไอ้พวกแม่งไปลงนรกให้หมด อะโคตรเจ็บเลย แขนฉันน่าจะหัก
อ่าฮะ ถึงจะเจ็บตัวแต่ก็ไม่ตายสินะ ตอนนี้นายน่ะเป็นตุ๊กตาของฉันแล้วนะ ฝากตัวด้วยนะ นายเป็นตุ๊กตาของฉันแล้ว ฉันจะทำให้ดีเลย จะดูแลนายอย่างดี
ทำไมเธอถึง
ก็ฉัน เหมือนกับการควบคุมด้วยวิทยุบังคับหรือเปล่านะ เพราะอย่างนั้นฉันเลยอยากทำให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง อยากสร้างชีวิตให้ใครสักคน perfect ฉันจะพานายไปพบกับความสุขอย่างแน่นอน เพราะนายเป็นตุ๊กตาของฉัน
แปลว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อตุ๊กตาใช่ไหม ฉันจะมีความสุขได้จริงๆหรอ ฉันอยากจะมีความสุขจริงๆ
ได้สิ นี่คือคำสั่งแรกที่ทำให้มีความสุข หลับตาสิ
เข้าใจแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ จะ
จูบไงล่ะ
ฮะ อะไรนะ
ออกซิโตซินคือฮอร์โมนแห่งความสุขที่ถูกหลั่งออกมา มันทำให้รู้สึกอิ่มเอิบหัวใจ เรื่องที่จบแบบ happy ending มีความสุขกว่าใช่ไหมล่ะ ตุ๊กตาของฉันต้องมีความสุข เพื่อที่จะทำให้นายมีความสุข ฉันไม่ต้องการตุ๊กตาที่ไม่เชื่อฟัง ถ้านายไม่เชื่อฟังฉันแล้วก็ ฉันอาจจะทำลายนายทิ้งซะ เพื่อสิ่งนั้นแล้วนายต้องทำตามที่ฉันสั่ง เอาล่ะ คำสั่งต่อไป บอกความปรารถนาของนายมาหนึ่งข้อสิ เรื่องสนุกสนุกอะไรก็ได้ นายอยากจะขออะไร จินนี่ตะเกียงวิเศษอยู่ตรงหน้าแล้วนะ
ความปรารถนาของฉันเหรอ ถ้าเธอทำได้ ฉันอยากแก้แค้นพวกมัน ไอ้พวกที่ชอบทำร้ายฉัน
ดีมาก เก่งมากเลยที่พูดมันออกมา ฉันจะทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงเอง ขอโทษนะคะที่มาลงคลิปช้า พอดีว่าที่ผ่านมามีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่อยากพากย์ก็เลยลงช้านิดนึง